แจ้งข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการขุดสระน้ำประจำในไร่นา จ่ายสมทบเพียง 2,500 บาท สระขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตร ด้านในขอบบ่อกว้าง 18 เมตร ยาว 28 เมตร ความลึก 3 เมตร ไม่รวมคันดิน เป็นโครงการขุดสระน้ำประจำในไร่นาของกรมพัฒนาที่ดิน มีให้ยื่นคำขอทั่วประเทศสำหรับผู้ที่อยู่นอกเขตชลประทาน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการขุดสระแบบลดต้นทุน โดยทางเราจะจ่ายสมทบเพียง 2,500 บาท โครงการนี้มีมาหลายปีแล้วและทำการขุดในทุกๆปี เราสามารถยื่นคำขอขุดสระน้ำประจำในไร่นาได้ที่ หมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดินประจำหมู่บ้าน ยื่นที่กรมพัฒนาที่ดิน สถานีพัฒนาที่ดิน หรือเว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดิน โดยพื้นที่ที่ต้องการขุดต้องเป็นพื้นที่ที่มีใบเอกสารสิทธิ์ประกอบด้วยโฉนดนส3นส3กนส2นส2กสปก4-01สปก4-14สปก4-18นค3สน5สค1และพื้นที่โครงการพระราชดำริ พื้นที่ที่ขุดบ่อน้ำต้องไม่อยู่ในเขตชลประทาน พื้นที่ที่ต้องการขุดมีขนาดไม่น้อยกว่า30 คูณ 40 ตารางเมตร หรือพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ครับ โดยมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการขุดน้ำ โดยเกษตรกรจ่ายสมทบเพียง 2,500 บาท เอกสารยื่นคำขอบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาเอกสารสิทธิที่ดิน เมื่อได้รับชมมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชม และให้รับทราบโครงการดีๆของกรมพัฒนาที่ดิน โดยโครงการนี้มีมาหลายปีแล้วและทำการขุดในทุกๆปี และไร่ดวงดาวก็ได้ยื่นคำขอและได้ขุดเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่วิกฤตภัยแล้ง และในอีก 2 ปีข้างหน้ามีการพยากรณ์ทำนายว่าพื้นที่จะแห้งแล้งกว่านี้ ให้เรายื่นคำขอขุดสระน้ำเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์และป้องกันภัยแล้ง ที่จะส่งผลในอีก 2 ปีข้างหน้า หลายท่านยังมีข้อกังวลใจว่า ดินที่ถูกขุดขึ้นมาจะนำไปขายหรือว่าเอาไปที่อื่นหรือเปล่า จริงๆแล้วดินที่ขุดขึ้นมา ต้องนำมาทำคันดินทั้งหมดและไม่ถูกเคลื่อนย้ายไปไหน หากสระที่ทำการขุดไม่ได้ขนาดของกรมพัฒนาที่ดิน ทางฝั่งผู้รับเหมาก็จะไม่ได้รับค่าจ้างขุดสระนั่นเองครับ ในส่วนของความลึกเราก็สามารถจ้างผู้รับเหมาขุดเองได้เลยครับ แต่ในส่วนนี้เราต้องจ่ายค่าจ้างขุดเอาเองนั่นเองครับ สระที่เราทำการขุดไม่ได้เป็นสระของสาธารณะ เราเป็นเจ้าของสระและเป็นผู้ครอบครอง 100% ครับ เดี๋ยวผมจะพามารับชมคูสระน้ำหรือว่าคันดินกันครับ ขนาดของคันดินก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 เมตร โดยเราสามารถปลูกผัก ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ สร้างที่อยู่อาศัย ตามที่เราจัดการบริหารได้เลยครับ ในส่วนที่เราอยากแก้ไขคันดินหรือว่าในสระน้ำรอให้เจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินมาตรวจสอบสระน้ำประจำในไร่นาของเรา เมื่อผ่านโครงการแล้ว เราก็สามารถขุดแต่งสระตามที่เราต้องการได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมเชื่อว่าหลายท่านเองก็ยังไม่รู้โครงการนี้ และอาจมีหลายท่านที่รู้และทำการขุดโครงการนี้แล้ว และท่านคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ